ติมันเป็นเด็กเข็นผักมาขายตลาดโรงเกลือประเทศไทยนะครับ แล้วมันมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง แล้วมันก็ไลฟ์ไปอะไรไปนะครับ มันขี้พืชฮะไอ้บอยเนี่ย ผมรับปากว่าเดี๋ยวผมสั่งสอนมันนะครับ ถ้ามันหลุดเข้ามาประเทศไทยนะครับ ไอ้บอยมึงไม่ได้เช็คหรือว่าผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยเป็นใครนะครับตำรวจที่นั่นน่ะ ลูกน้องผม อยู่ตรงนั้นน่ะ
แต่ลุงนี่เก่งจริงๆเลยนะ สืบจนได้นะว่าผมเนี่ยเป็นเด็กเข็นผักที่ตลาดโรงเกลือเนี่ย เออใจเย็นๆครับลุงนะ เนี่ยผมยังยังงงเลยนะลุงบอกว่าจะให้ลูกน้องเนี่ยมาล็อกตัวผมเนี่ย ขอห้าอะไรครับ
อืม
นะ ขอห้าอะไรนะผมก็พูดกับลุงดีๆนะ ก็แค่บอกกล่าวว่าอะไรที่ลุงพูดนั่นนะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะแล้วก็ผมรู้ไม่ใช่ผมไม่รู้นะว่าท่านมีลูกน้องเยอะนะบริวารในทั่วประเทศเลยนะเนี่ยขณะผมอยู่ในประเทศตัวเองเนี่ยผมยังแบบพะวงอยู่เลยนะว่า ลุงจะทำอะไรผมหรือเปล่าหรือลุงจะจ้างใครมาทำอะไรผมหรือเปล่าเนาะแต่ก่อนที่ผมจะออกมาพูดนะผมก็คิดไปแล้วครับนะผมก็ทำแบบเพื่อแบบให้คนไทยนะที่แบบเข้าใจประเทศผมผิดนะรวมทั้งตัวลุงด้วยนะได้แบบเข้าใจประเทศผมให้มันถูกต้องครับไม่ใช่แบบไปจินตนาการกันแล้วก็เอาไปพูดกันเนาะอืมมันเป็นประโยชน์นะลุงนะ
อืม งานเข้าจ่าบอยแล้วทีเนี้ยเล่นกับใครไม่เล่นนะ เล่นกับผู้ใหญ่ ทีนี้จ่าบอยเริ่มอยู่ยากแล้ว เล่นกับท่านเรวัตนะ จ่าบอยจะไม่มีที่ทำมาหากินแล้วที่ตลาดโรงเกลือ นี่พี่น้องทุกคน เนี่ย เพราะว่าไปเล่นกับใครบอกได้เลยนะ หมายหัวเลยนะจ่าบอยเนี่ย ช่วงนี้วิ่งจะวิ่งหางจุกตูดไปไหนแล้ว เขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาผิดหรือเขาถูกนะจ่าบอยเนี่ย เขาพูดคำเดียวคือเขาเอาบ้านเขาอย่างเดียว เขาไม่สนใจกับใครเลย แม้แต่กับท่านเรวัตยังโดนถูกสั่งสอน จ่าบอยสั่งสอนท่านเรวัตให้ หันหน้าเข้าไปวัด ได้แล้วอายุขนาดนี้โอ้ นี่แรงนะจ่าบอยนะ อืม ท่านเรวัตยังฝากบอกด้วยนะว่า ถ้าเจอหน้า วันไหนเข้ามาด่านวันไหนนะเข้ามาประเทศไทยวันไหนนะ จำหน้าจำตาไอ้บอยได้อย่างเป๊ะๆเลยนะ บอกได้เลยว่าจ่าบอย วิ่งตุยแน่ไม่รู้จะไปตุยตรงไหนล่ะ ท่านเรวัต จะสั่งสอนเอง สั่งสอนจ่าบอย นี่ พี่น้องเออ ขึ้นหลังเสือลงยากนะจ่าบอยนะ บอกได้เลยนะว่าเล่นผิดคน อ่า เจอของดีเข้าแล้ว ทางที่ดี ยกมือไหว้ขอโทษ ผู้ใหญ่ เขากับผู้ใหญ่ เขาจะให้ อภัยเรา นะ นี่ไม่สนใจเลยจ่าบอยใส่อย่างเดียวเลยนะอืม เด็กรุ่นนี้ไปสอนคนแบบอายุ รุ่น พ่อรุ่นอะไรแล้ว เนาะ นี่แหละคนที่แบบว่าเหมือนใครๆเขาก็พูดนั่นแหละว่าจ่าบอยเนี่ย เป็น โรคซึมเศร้าเปล่าหรือว่า เป็นบ้า นะหาโรงพยาบาลล่าสุดก็ เก็บข้าวเก็บ กระเป๋า เริ่มจะหนีแล้วนะทุกคนนะ เริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว หมายหัวแล้ว จ่าบอย ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนใครเป็นเพื่อนจ่าบอยนะเตรียมมารับจ่าบอยด้วยตอนนี้ ท่านเรวัต หมายหัวจ่าบอยไว้แล้ว อืมอยู่ยาก อยู่ไม่ได้กินไม่ได้ นอนไม่หลับ เนี่ยจ่าบอยเริ่มกังวลหนัก ช่วงนี้ ไม่รู้จะไปพึ่งใครไม่รู้จะไปทางไหน ไปทางไหนก็กลัวระแวงว่า จะโดนลูกน้อง ท่านเรวัต จับตามองอยู่ว่าจ่าบอยเคลื่อนไหวไปที่ไหน นะ บอกได้เลยนะว่า เล่นผิดคน น่าจะบอยนะ อืม หาทาง จบแล้วจ่าบอยไม่ไปไหนไม่ได้แล้วเริ่ม หางจุกตูดแล้ว นะ อืมเพราะว่าที่ตลาดโรงเกลือ ตรวจค้นคนเข้าเมืองคือลูกน้องท่านเรวัต นะจ่าบอยนะ อยู่แถวโรงเกลือเริ่มอยู่ยากแล้วในนี้ตลาดโรงเกลือนะ ไม่ได้ขนผักเลยนะจ่าบอยนะ ขับรถส่งผักดีๆไม่ชอบนะ อืมชอบกินข้าวผ่านทูบเหรอจ่าบอย นี่ ดูเอาก่อนนะจ่าบอยนะ เล่นผิดคนซะแล้วจ่าบอยเอ้ยนะ หน้าแตกหน้าอายไปเลยแหละจ่าบอย บอกได้เลยว่าเจอของจริงเข้าแล้วจ่าบอยเล่นกับใครเล่นได้ แต่ เล่นผิดคน นะ เล่นกับคนไทยทุกคนเล่นได้แต่เล่นกับ นี่ถึงขั้นสั่งสอนท่านเรวัต นะ จ่าบอยเนี่ยสั่งสอนเลยนะ จะบอกให้ อืม เขาเป็น ระดับนี้แล้ว ยังโดนจ่าบอยสั่งสอนอีกคิดดู จ่าบอยจะไปอยู่ที่ไหน จะได้เค้นผักต่อไหม จะได้ส่งผักต่อไหมที่ตลาดโรงเกลือ เนาะ นี่แหละความวุ่นวายของจ่าบอยสร้างตัวเองทั้งนั้นนะ อืม เก็บเสื้อผ้าหนีและเริ่มหนีแล้วไปแล้ว ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว กินไม่ได้นอนก็ไม่หลับ กังวลและทุกวันนี้ ไม่รู้ เขาจะมาตอนไหน อืมเขาจะมาเอาตอนไหนเขาจะ มาล็อกตอนไหน กังวลตอนนี้จ่าบอยกังวลมาก ดูสีหน้าสีตาจ่าบอยดิ ไม่รู้จะซีดไปถึงไหนนะจะ สั่นไปถึงไหนแล้ว นี่แหละเขาบอกว่า พริก ต้องจิ้มด้วยพริกนะ แต่นี่บอย ไปเล่นผิดคน ไปเล่นกับเสือ นะ นี่เขารุ่นใหญ่แล้วนะบอย ใหญ่แล้วนะบอยนะพี่เขารุ่นใหญ่แล้วนะบอยท่านเรวัตนะจะบอกให้อดีตตำรวจนะ จะบอกให้นะจ่าบอยนะ อืม แต่จ่าบอยตอนนี้ หมายหัวไว้แล้ว เริ่มอยู่ยากนะฝากทุกคนพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ ท่านเรวัตด้วยนะครับ ผมก็คนหนึ่งแหละที่เป็นกำลังใจ ให้นำ จ่าบอยมาสั่งสอนให้ไวที่สุดเนาะที่เล่นกับใครไม่เล่น เล่นผิดคน นะถึงอยู่ยากและจ่าบอยนะ ต่อไปก็ไม่ได้ขนของแล้วพี่น้องทุกคน นี่แหละครับ คลิปนี้ก็ ผมก็จะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับฝาก ทุกท่านทุก กำลังใจ กดติดตามและ ให้กำลังใจผมอีกคนด้วยนะครับผม กับขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ